ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย พระราชมงคลวัชราจารย์ พัฒน์ ปุญญกาโม อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ และอดีตเจ้าอาวาสวัดธารทหาร โดยมีพระธรรมวชิรธีรคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยที่ประชุมให้คณะกรรมการพิจารณาความเห็นชอบ โครงสร้างและองค์ประกอบของคณะกรรมการแต่ละฝ่าย ตลอดจนกำหนดหน้าที่ และมอบหมายให้ภารกิจให้แก่คณะทำงาน และกำหนดให้หน่วยงานมีหน้าที่ในแต่ละวันที่บำเพ็ญกุศล โดยกำหนดการพิธีพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ พระราชมงคลวัชราจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดธารทหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ณ ศาลา 100 ปีวัดธารทหาร ตำบลธารทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ศิษยานุศิษย์สรงน้ำศพบนศาลา 100 ปี เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที พิธีขอขมา เวลา 17 นาฬิกา 25 นาที หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตั้งแถวรับน้ำสรงพระราชทาน เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่อัญเชิญน้ำหลวงสรงศพมาถึงบริเวณพิธี เวลา 18 นาฬิกาพิธีวางพวงมาลา และเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีสวดพระพิธีธรรม